สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ป้าสาจะตำแจ่วพริกสดนะคะ ก็เตรียมห่อข้าวนะคะ ย่าชิ ถ้าย่าชิไปถามบ่าวมืดว่าจะไปทำงานอยู่วันนี้เนาะ ป้าสาก็เลยเตรียมข้าวนะคะ เตรียมข้าวเตรียมกับข้าวนะคะ ไปทำงานนะคะ ตำแจ่วนะคะ มีผักดองนะคะ มีซ้ำนี่แหละ ตำแจ่วมะกอกใส่ปลาร้านะคะ เนาะ <coughs> เอาลงมาตำข้างล่างมันจะได้แหลก เดี๋ยวมันกระเด็นเข้าตา ตำพริกสดเนาะ มะกอก ก็คือเข้าดีแท้มีดนี่ก็ได้ โอ้ย บาดมือเจ้าของเสย ก็คือคมคือเข้าดีแท้ มีดบาดมือเจ้าของเสย ใส่ปลาร้าก่อน น้ำปลา ไม่ได้ใส่มะขามเปียกเนาะ เพราะว่าเราใส่มะกอกแล้วนะคะ ใส่มะขามเปียกจักหน้อยบ่ ใส่มะขามเปียกจักหน้อยนะคะ มะขามเปียกแกะไว้ วันนี้ก็จะเอาไปแกะด้วยนะ ว้าว หวานมะกอก เดี๋ยวล้างสากก่อน แจ่วนะคะ นี่ใส่กระปุก แล้วก็จะใส่ตะกร้านะคะ เรียบร้อย รอลุงเสือไปยามกับอยู่นะคะ เพิ่นไปใส่กับไว้ ใส่กับนกบ่เพิ่นละว่านะคะ มาแล้ว เดี๋ยวป้าสาก็จะหาถุงไปใส่มะขามนะ จะเอาไปปอกด้วยนะ แกะด้วยนะคะ ปอกเสร็จแล้วเหลือแต่แกะนะคะ โทรหาย่าก่อน ว่าบ่าวมืดลุกหรือยังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปรอ เดี๋ยวบ่าวมืดไม่ไปก็ได้กลับมาอีกนะคะ ซักมันก็ซักได้แต่ปอกมัน